สวัสดีครับวันนี้ผมจะขอเป็นตัวแทนพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบ้านสีฟ้าของเราให้มากยิ่งขึ้นครับบริษัทกิฟฟรีนสกายไลยู i t ตี้จำกัดก่อตั้งมา21ปีแล้วเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากกว่า2,000รายการเราค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะกับคนเอเชียโดยเฉพาะขณะเดียวกันก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งออกจำหน่ายใน40ประเทศทั่วโลกอีกด้วยผลิตภัณฑ์กิฟฟรีนมีคุณภาพสูง เพราะเราคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกและนำมาผลิตในโรงงานของเราเองทำให้สามารถควบคุมกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐานและควบคุมต้นทุนไม่ให้สูงเกินไปดังนั้นนอกจากคุณภาพดีแล้วผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนจึงมีราคาที่ไม่สูงครับ กิฟฟอรีนมียอดรวมผลประกอบการจนถึงปัจจุบันอยู่ที่73,333ล้านบาทซึ่งเราได้มอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจกว่า33,659ล้านบาทคิดเป็นประมาณ45 4ถึง47เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถสมัครเป็นเมมเบอร์กับเราในอัตรา1 8 8 0บาท ทันทีที่สมัครท่านจะเป็นเสมือนเจ้าของบริษัทลูกในกิฟฟารีนตลอดไปและได้รับการดูแลจากบริษัทแม่คือบริษัทกิฟฟารีนสกายไลยูนิตี้จำกัดเมื่อเป็นเมิรเบอร์กิฟฟารีนแล้วท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภคหรือในรูปแบบนักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการสำหรับท่านที่เรียกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภคท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายดังนี้ครับท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ ในราคาลด25%และมีเงินกลับคืนบ้างตามตำแหน่งและยอดการสั่งซื้อหากท่านสนใจจะทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการงานก็ไม่ยากเพียงแค่ชวนเพื่อนๆมาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนต่อจากท่านโดยเราจะเรียกท่านว่าอัพไลน์หรือผู้แนะนำแล้วเรียกเครือข่ายของท่านว่าดาวไลน์สายสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเครือข่ายของท่านเรียกว่าลิขสิทธิ์เครือข่ายครับลิขสิทธิ์เครือข่าย เป็นจุดเด่นที่ทำให้กิฟฟารีนแตกต่างจากบริษัทขายตรงบริษัทอื่นๆในโลกเพราะท่านสมัครเพียงครั้งเดียว180บบาทแต่ท่านจะถือเป็นเมมเบอร์กิฟฟารีนตลอดชีพโดยไม่ต้องต่ออายุและไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนอกจากนี้เครือข่ายเจ้าของกิฟฟารีนที่ท่านสร้างไว้ก็จะคงอยู่กับท่านตลอดไปเราจะไม่ตัดใครออกจากสายงานของท่านเลยไม่ว่าบุคคลนั้นจะซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียวนานๆซื้อครั้งหนึ่งหรือซื้อเป็นประจำดังนั้น เครือข่ายก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีวันลดลงครับท้ายที่สุดเครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ยังถือเป็นมรดกที่สามารถส่งต่อแก่ลูกหลานได้อีกด้วยเรามาขยายความเรื่องธุรกิจสำหรับผู้สนใจทำเป็นกิจการสักนิดนะครับธุรกิจกิฟฟารีนแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากธุรกิจประเภทอื่นๆเพราะที่นี่ท่านลงทุนน้อยและไม่มีความเสี่ยงใดๆเพียงอาศัยความตั้งใจเพื่อเข้ามาศึกษาวิธีการทำธุรกิจงานของท่านคือการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน โดยท่านเพียงเล่าเรื่องจริงแล้วเรื่องดีๆเกี่ยวกับกิฟฟารีนให้คนรอบข้างฟังให้เพื่อนๆของท่านเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าจากห้างร้านหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปมาเป็นที่กิฟฟารีนเงินปันผลจากการแนะนําสินค้าก็จะไหลเวียนกลับคืนสู่ครอบครัวของท่านอย่างต่อเนื่องครับว่าแต่ท่านสงสัยไหมครับว่าเงินปันผลที่นักธุรกิจกิฟฟารีนได้รับนั้นมาจากไหนเราจะอธิบายให้ท่านฟังนะครับปัจจุบันนี้ช่องทางการขายสินค้าบนโลกนี้มีอยู่3มช่องทางใหญ่ๆ 1. ช่องทางค้าปลีกรีเทลคือการขายในห้างร้านหรือร้านสะดวกซื้อ 2. ตลาดแบบตรง Direct Marketing คือการขายออนไลน์ผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ตหรือโทรทัศน์ 3. ช่องทางขายตรง Direct s a l ส์ซึ่งกิฟฟรีน ก็จัดอยู่ในประเภทนี้นั่นแหละครับช่องทางค้าปลีกหรือขายในห้างร้านถือเป็นช่องทางที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดซึ่งโดยทั่วไปแล้วสินค้าค้าปลีกหากขายอยู่ที่ราคา100บาทต้นทุนเฉลี่ยจากการผลิตที่โรงงานจะอยู่ที่ประมาณ1 5จากนั้นก่อนนําสินค้าไปวางขายบริษัทต้องเสียค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์มากมายและต้องเสียเงินให้กับห้างร้านหรือร้านสะดวกซื้อเพื่อน,นําสินค้าไปวางขายอีกประมาณ40-4 5เเเงินที่ต้องเสียเป็นค่าโฆษณา,า,าและค่าวางสินค้าในห้างร้าน 60-70%เรียกว่าค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีกครับมาที่กิฟฟารีนของเรากันบ้างดีกว่าครับสินค้าของเราคุณภาพดีและราคาไม่ต่างจากห้างร้านแต่ตัวเลขการแบ่งเงินของเราต่างกันครับกิฟฟารีนมีต้นทุนจากโรงงาน38-40%ซึ่งทำให้เราสามารถเลือกวัตถุดิบที่ดีกว่าและกระบวนการผลิตที่ดีกว่าสินค้าค้าปลีกเราให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้าครับ อีกหนึ่งความพิเศษคือเรามีโรงงานเป็นของตัวเองไม่ต้องจ้างผู้อื่นผลิตทําให้สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดีจึงทําให้สินค้ากิฟฟารีนมีราคาไม่แพงกว่าสินค้าที่มีวัตถุดิบและคุณภาพใกล้เคียงกันและเนื่องจากเราไม่ได้วางจําหน่ายสินค้าในห้างร้านดังเช่นค้าปลีกแต่เลือกใช้วิธีการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าและจําหน่ายในสํานักงานธุรกิจของเราเองดังนั้นเราจึงไม่ต้องเสียค่าการตลาดในการวางสินค้าตามห้างร้านและไม่ต้องเสียเงินค่าโฆษณาม,มากมาย เงินส่วนหนึ่งจึงนำกลับมาปันผลคืนให้นักธุรกิจกิฟฟรีนตามตำแหน่งนั่นเองครับสินค้ากิฟฟรีนราคาไม่แพงและคุณภาพดี เมื่อท่านใช้แล้วชื่นชอบท่านก็จะรู้สึกสบายใจในการนำไปเล่าต่อให้เพื่อนฟังและหากท่านสร้างเครือข่ายอย่างถูกวิธีก็จะเสมือนกับท่านเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าซึ่งจะมีคนอยู่ในห้างของท่านตลอดไปห้างสรรพสินค้ากิฟฟารีนของท่านมีสินค้าติดตลาดหลากหลายชนิดครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุม่มผู้บริโภคสามารถซื้อใช้และซื้อซ้ำอย่างมีความสุขทันทีที่ท่านเริ่มสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน ก็จะเสมือนกับท่านมีกระปุกอ,อมสินตั้งอยู่ในบ้านทุกครั้งที่มีคนในเครือข่ายซื้อหรือใช้สินค้าเงินที่เราไม่ต้องเสียให้กับห้างร้านก็จะไหลกลับมาหาครอบครัวเราเป็นไรายได้ที่สองที่มั่นคงตลอดไปโดยไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปหลอกลวงหรือเอาเปรียบใคร เพราะทุกคนในเครือข่ายซื้อสินค้าในราคาเดียวกันคุณภาพดีแล้วราคาไม่สูงกว่าสินค้าค้าปลีกที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่การจะประสบความสําเร็จกับธุรกิจกิฟฟอรีนั้นท่านต้องมีคุณสมบัติที่สําคัญที่สุดประการหนึ่งคือหัวใจของความเป็นเจ้าของท่านต้องระลึกไว้เสมอว่ากิฟฟอรีนเป็นกิจการของท่านเองทํางานแบบเจ้าของแล้วท่านจะได้รับผลตอบแทนและประสบความสําเร็จแบบเจ้าของครับ เมื่อท่านสนใจรวมเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟรีนสิ่งที่ท่านจะต้องศึกษาคือแผนงานเพื่อผลประโยชน์ครับแผนงานกิฟฟรีนมอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจสูงสุด47นับว่าสูงมากเลยนะครับสำหรับการทำงานในกิฟฟรีนเรามีตำแหน่งงานทั้งหมด11ตำแหน่งจัดเป็น4ช่วงใหญ่ๆคือ 1. ช่วงผู้บริโภค 2. ช่วงผู้บริหารระดับต้น 3. ช่วงผู้บริหารระดับกลาง และ 4. ช่วงผู้บริหารระดับสูงความพิเศษของกิฟฟอร n งคือเมื่อท่านขึ้นตำแหน่งใดแล้วเราจะไม่มีการปรับตำแหน่งท่านลงครับช่วงที่ 1. ช่วงผู้บริโภคครับเมื่อท่านเป็นเมมเบอร์กิฟฟอริท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเราในราคาลด25%จากนั้นท่านจะได้รับ PV หรือ Point Value ซึ่งเป็นคะแนนสำหรับคำนวณรายได้และเป็นตัวกำหนดการขึ้นตำแหน่งอีกด้วยครับ จุดเด่นของกิฟฟารีนคือสินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบพีวีเต็มเช่นถ้าสินค้าราคา100รบาทแต่หากเป็นสมาชิกกิฟฟารีนท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเราในราคาลด2 5เอร์เเท่ากับ75บาทซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบพีวีเต็มในกรณีนี้ก็คือ75 PV พีวีครับช่วงที่2ช่วงผู้บริหารระดับต้นประกอบด้วย3ตํตำแหน่งครับเส้นทางการทำธุรกิจกิฟฟารีนกับเราไม่ยากเลยนะครับ เพียงตัวท่านและคนที่ท่านแนะนํามียอดซื้อสินค้ารวมกันครบ1 5 0 0 PV ในเดือนใดเดือนหนึ่งท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งแรกนั่นคือบลอนด์สตาร์หลังจากปรับตำแหน่งยอดซื้อที่เกิน1 5 0 0 PV เราจะปันผลคืนให้ท่าน10%์ครับจากนั้นเพียงท่านเล่าเรื่องดีๆของสินค้าให้คนรอบข้างฟังและเชิญชวนคนเหล่านั้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีนเหมือนกับท่านโดยอาจจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดผู้บริโภคหรือชนิดนักธุรกิจก็ได้นะครับ จนกระทั่งท่านมียอดซื้อกลุ่มของท่านในเดือนนั้นถึง9,000 PV ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่2ตำแหน่ง Silver Star หลังจากกรับตำแหน่งยอดซื้อที่เกิน9,000 PV เราจะปันผลคืนให้ท่าน15ครับด้วยหลักการเดียวกันเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของท่านก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นในตอนนี้ดาวไลน์ลูกของท่านก็จะเริ่มมีดาวไลน์หลานแล้วนะครับท่านจะเริ่มเรียนรู้การวิเคราะห์คนและบริหารคน และเมื่อเดือนใดก็ตามที่ท่านมียอดซื้อของทั้งเครือข่ายอย่างน้อย45,000 PV ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่3นั่นคือ g o ลสตาร์โดยตำแหน่งนี้ท่านจะได้รับเงินปันผลคืนถึง25%จากยอดซื้อส่วนตัวและสมาชิกใหม่รวมถึง10-15%จากยอดซื้อสินค้าของคนในกลุ่มซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเขาเหล่านั้นตอนนี้ท่านก็จะมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ10,000บาทความพิเศษของโกลสตาร์หากมีดาวไลน์เป็นโกลสตาร์จะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลางโกลสตาร์ลูกอีก4%มาดูตำแหน่งต่อไปกันดีกว่าครับ ช่วงที่3ช่วงผู้บริหารระดับกลางมีทั้งหมด5ตําแหน่งครับความพิเศษของช่วงที่3ก็คือนอกจากเงินปันผล25%จากยอดกลุ่มทีมกลางแล้วท่านจะยังได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลางโกลสตาร์ของโกลสตาร์ดาวลายลูกโดยตรงและผลประโยชน์จากยอดกลุ่มโกลสตาร์หลานยาวตลอดสายอีกด้วยในช่วงนี้ไรายได้ของท่านจะมาจากหลายช่องทางมากขึ้นแล้วครับโดยหลังจากท่านขึ้นตำแหน่งโกลสตาร์แล้วท่านก็ต้องถ่ายทอดความคิด และทัศนคติในการทำงานให้แก่ดาวไลน์ของท่านเมื่อท่านสามารถพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นโกลร์ได้หนึ่งท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง45,000 PV ในหนึรอบจำหน่ายหรือเทียบเท่าตำแหน่งโกลร์จำนวน2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่4นั่นคือตำแหน่งเมอร์คิวรีครับโดยหลังจากปรับตำแหน่งท่านจะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลางโกลร์ของโกลร์ดาวไลลูกโดยตรง6% และผลประโยชน์จากยอดกลุ่มโกลสตาร์หลานยาวตลอดซ้ายอีก2%ตำแหน่งที่5ถึง8ก็ใช้หลักการเดียวกันครับคือพัฒนาดาวไลน์ให้สามารถขึ้นตำแหน่งโกลสตาร์ได้สำเร็จโดยเมื่อท่านสามารถพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นโกลสตาร์ได้เพิ่มขึ้นอีก1ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง45,000 PV ใน1รอบจำหน่ายอีก2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่5ของเราตำแหน่งจูปิเตอร์ ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น7%และ3%ครับจากนั้นเมื่อท่านพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นโกลตาได้เพิ่มขึ้นอีก2ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลางโกลตา45,000 PV ใน1รอบจำหน่ายอีก2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่6ตตำแหน่งวีนัส ผลประโยชน์ยาตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น8%เซและ4%ปเซครับถึงตอนนี้ท่านก็จะมีดาวไลน์ที่เป็นโกลตาอย่างน้อย4คนแล้วนะครับซึ่งหากท่านพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นโกลตาเพิ่มขึ้นอีกเพียง3ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลางโกลตาสี4 5ม0 0 0ห้ PV ในหนึ่งรอบจำหน่ายอีก2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะปรับขึ้นตำแหน่งที่7ตําตำแหน่ง Saturn. s a t ทิผลประโยชน์ยาตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น9%ปและ5%เเตครับตำแหน่งที่สูงที่สุด ในช่วงผู้บริหารระดับกลางคือตำแหน่งที่8ตำแหน่ง paradise ซึ่งท่านจะต้องช่วยพัฒนาดาวไล์ให้ขึ้นตำแหน่งโกลสตาร์อีก3ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง45,000 PV ใน1นรอบจำหน่ายอีกสองครั้งโดยไม่จำกัดเวลารวมแล้วตอนนี้ท่านก็จะพัฒนาคนให้เป็นนักธุรกิจระดับต้นอย่างน้อย10คนแล้วนะครับหากท่านทำงานอย่างถูกวิธีรากฐานเครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ก็จะเติบโตอย่างแข็งแรงโดยสำหรับตำแหน่ง p a r a ไดซ์นอกจากท่านจะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลางโกลสตาร์ของโกลสตาร์ดาวไล์ลูกโดยตรง10%และ ผลประโยชน์จากยอดกลุ่มโกลสตาร์หลานยาวตลอดสายอีก6%ท่านยังจะได้รับผลประโยชน์อื่นๆอ,อ,อีกเช่นเงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปีผลประโยชน์จากทีมกลางพาราไดซ์ของดาวไล์ระดับพาราไดซ์กลุ่มลูก0.5%หากท่านมาถึงตำแหน่งนี้ท่านจะพบว่ามีคนอยู่ในเครือข่ายของท่านอย่างน้อย600 1,000คนรวมผู้บริโภคด้วยท่านจึงเสมือนเป็นเจ้าของห้างสรัพสินค้าขนาดใหญ่แล้วนะครับ เมื่อท่านได้ขึ้นสู่ตำแหน่ง paradise แล้วท่านจะได้รับผลประโยชน์จากแผนการตลาดเพิ่มเติมอีกหนึ่งแผนคือแผนอ n i level ซึ่งจะทำให้ท่านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและสร้างมารดกทางธุรกิจอย่างยั่งยืนโดยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของกิฟฟารีนซึ่ง u ยูน level จะเป็นการมอบผลประโยชน์ให้กับท่านจากการที่ท่านได้สร้างความเติบโตและประสบความสาเร็จให้กับดาวไลน์แม้ดาวไลน์ของท่านจะมีตำแหน่งที่เท่ากับท่าน หรือสูงกว่าก็ตามสิ่งที่ท่านควรรู้คือเมื่อท่านเป็น p a r a d ด s e ท่านจะมีกลุ่มทีมกลาง paradise ซึ่งก็คือนักธุรกิจกิฟฟารีนที่เป็นดาวไลน์ของท่านที่ตำแหน่งยังไม่ถึง p a r a d ด s e นั่นเองโดยทีมกลางดังกล่าวของท่านจะมีคนอยู่ประมาณ600ถึง1,000คนทุกๆก,การใช้สินค้ากิฟฟารีนจะสร้างรายได้อันมหาศาลเพิ่มให้กับท่านและทุกคนในเครือข่าย โดยแผนการตลาดอยู่นี้เลเวลของกิฟฟารีนจะมอบรายได้0.25ถึง1%จากกลุ่มทีมกลางพาราไดซ์ของดาวไลน์โดยมีเกณฑ์ดังนี้ท่านจะได้รับ1%ของดาวไลน์ที่เป็นพาราไดซ์ที่มียอดกลุ่มทีมกลางพาราไดซ์ที่เท่ากับหรือมากกว่า300,000 PV หากดาวไลน์ที่เป็นพาราไดซ์มียอดกลุ่มทีมกลางพาราไดซ์น้อยกว่า300,000 PV ท่านจะได้รับ0.25%โดยมีการแบ่งวิธีรับผลประโยชน์ตามตำแหน่ง คือผู้บริหารระดับ paradise จะได้รับผลประโยชน์2ชั้นโดยนับจากตัวท่านเป็นชั้นที่1ซึ่งมอบให้1%จากทีมกลาง paradise ของท่านและชั้นที่2อีก0.25ถึง1%จากดาวไลน์ของท่านที่เป็นผู้บริหารระดับ paradise หรือตำแหน่งสูงกว่าโดยไม่จำกัดหน้ากว้างและเมื่อท่านสามารถรับรายได้อยู่ในเลเวลครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกัน ท่านจะได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมนั่นคือซูเปอร์โบนัสอีก30,000บาทรวมรายได้ทั้ง2แผนการตลาดท่านจะมีรายได้ประมาณ1 0 0 0 0 0สถึง2แสนบาทต่อเดือนจากนั้นท่านก็จะก้าวสู่ช่วงที่4ช่วงผู้นาระดับสูงครับ ด้วยหลักการเดิมคือเมื่อท่านเป็น p a r a ได s e แล้วท่านก็จะต้องช่วยให้ดาวไลน์ประสบความสําเร็จเป็นพ a r a d i s e เหมือนกับท่านโดยเมื่อท่านพัฒนาดาวไลน์ให้ขึ้นตําแหน่ง p a r a d ด s e ได้2ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง go star ที่มีจํานวนยอดเทียบเท่า2อง paradise โดยไม่จํากัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่9นั่นคือ Exclusive Paradise และเช่นกันเมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง Exclusive Paradise ท่านจะได้รับ u n ู่ในเลเวลสำหรับ Exclusive Paradise โดยท่านจะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลาง Paradise ทั้งหมด4ชั้นนับจากตัวท่านเมื่อสร้าง u n i ่ในเลเวลครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกันจะได้รับซูเปอร์โบนัส30,000บาท รวมรายได้ประมาณ200,000ถึง500,000บาทต่อเดือนจากนั้นเมื่อท่านพัฒนาดาวไลน์ให้เป็น paradise เพิ่มอีก3ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง go star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า2 paradise โดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะปรับขึ้นสู่ตำแหน่งที่10ของเราตำแหน่ง g รนด d paradise รายได้ก็จะปรับสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับและเช่นกันเมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่งกรนด์ p a r a ได์ท่านจะได้รับ u n น level สำหรับกรนด์ p a r a ได์โดยท่าน จะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลางพาราไดส์ทั้งหมด5ชั้นนับจากตัวท่านเมื่อสร้างอยู่ในเลเวลครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกันจะได้รับซูเปอร์โบนัส3 0 0 0 0บาทรวมรายได้ประมาณ5 0 0แสนถึง8 0 0แสนบาทต่อเดือนตำแหน่งที่สูงที่สุดของเราตำแหน่งที่11นั่นคือไดมอนด์แกรนพาราไดส์สำหรับการขึ้นตำแหน่งนี้เพียงท่านพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นพาราไดส์อีก5ท่านร่วมกับย่อยกลุ่มทีมกลางโกลสตาร์ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า1พาราได์ โดยไม่จำกัดเวลาโดยแน่นอนว่านอกจากรายได้ที่อาจสูงขึ้นแล้วสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้นคือเกียรติยศและความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวมากมายให้มีรายได้ที่สองอย่างมั่นคงครับเมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง Diamond Grand Paradise ท่านจะได้รับ Unit Level สำหรับ Diamond Grand Paradise โดยท่านจะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลาง Para ได s ์ทั้งหมด6ชั้นนับจากตัวท่าน มือสร้างอยู่นเลเวลครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกันจะได้รับซูเปอร์โบนัส3 0 0 0 0บาทรวมรายได้ประมาณ8,000ถึง3ล้านบาทต่อเดือนรายได้รวมของแต่ละท่านจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเครือข่ายแข็งแรงหรือไม่และมีการบริโภคสินค้าภายในเครือข่ายมากน้อยเพียงใดโดยผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากแผนการสร้างผลตอบแทนของธุรกิจกิฟฟอรีนมีดังนี้ครับ 1. กําไรส่วนต่างจากการขายปลีกผลิตภัณฑ์2 5 2. แผนประกันอุบัติเหตุสูงสุด3,220 0 0ถึง1ล้านบาทสำหรับผู้บริหารระดับพาราไดซ์ขึ้นไปที่ทำครบเงื่อนไขบริษัท 3. เงินปันผลตามตำแหน่งจากแผนสเตปสูงสุดสูงสุด38% 4. โบนัสจากการสะสมแต้งเพื่อดาวรถยนต์สูงสุด6,000 0บาทซึ่งได้รับความนิยมสูงสุด 5. โบนัสพิเศษประจำเดือนตั้งแต่โกลตร์ขึ้นไป1 0 5 0ถึง8,000บาท6 เงินเดือนผู้บริหารสูงสุด1 0 0 0 0แบาท 7. โบนัสพิเศษตำแหน่งผู้บริหาร Exclusive Paradise ขึ้นไปสูงสุด60,000บาทและผลประโยชน์ยาวตลอดสายของกลุ่มทีมกลาง Paradise ลูกหลานตลอดสาย0.75ถึง1 8. เซ็งินปันผลจากแผน u n i Level สูงสุด6ชั้น 9. กเงินพิเศษ Super ปปโบนั s จากแผน u n i Level 30,000บาท 10. ผู้นำระดับ paradise จะได้ Special ลโบนัอีก1%ของกลุ่มทีมกลาง paradise ของ paradise ลูก 11. รางวัลแข่งขันพิเศษและรางวัลท่องเที่ยวเห็นไหมครับว่าแผนธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ของกิฟฟารีนไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยนะครับรายได้ดีและยังสามารถขยายงานออนไลน์ได้ด้วยระบบสนับสนุนจากดิจิตอลเทคโนโลยีที่มีให้ท่านมากมายทั้งไลน์ a c e b o o k เว็บไซต์และโทร1 1 0 1ครับ